สวัสดีค่ะ พบกันเวลาเดิมนะคะ ห้าโมงเย็นของทุกๆวันกับช่องเปิดกรุพระขายถูกค่ะ นี่ก็จะเป็น อี พี ที่ หนึ่งร้อยหกสิบแปด แล้วนะคะ ก่อนอื่นก็จะต้องขอขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมแล้วก็มาอุดหนุนพระจากทางช่อง ถ้าท่านใดชมคลิปแล้วสนใจพระองค์ไหนก็ติดต่อได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ห้า สี่ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ห้า สี่ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ค่ะอย่าลืมนะคะ สนใจองค์ไหนชอบองค์ไหนรักองค์ไหนรีบโทรรีบทักเลยนะคะ วันนี้ก็มีพระสวยๆมาฝากกับทุกๆท่านมากมายเลยนะคะ จะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปชมไปดูกันเลยค่ะ องค์แรกในวันนี้ก็จะเป็นเหรียญกรมใหญ่หลวงปู่สุขหลังกรมหลวงชุมพร เขตอุดมศักดิ์เนื้ออัลปาก้า เหรียญดีศักดิ์สิทธิ์มาก สภาพดีน่าเก็บน่าสะสมนะคะเดี๋ยวเรามาชมเหรียญชัดๆกันค่ะ ก็ยังถือว่าสภาพดีนะคะ เป็นอีกหนึ่งเหรียญนะคะที่หายากแล้วก็น่าเก็บน่าสะสมค่ะ ค่ะสำหรับเหรียญปู่สุขนะคะ หลังกรมหลวงชุมพร สภาพดีเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ สองร้อยค่ะ น่าใช้น่าเก็บนะคะ กับราคาเบาๆ สองร้อย เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญทรงผนวดในหลวงรเก้าวัดบวรนิเวศ กรุงเทพ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ เนื้อทองแดงขัดเงา ปลุกเสกพิธีใหญ่พร้อมตลับเดิมๆ สภาพสวยมาก น่าบูชามากเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาชมเหรียญชัดๆกันค่ะ เหรียญสวยนะคะสำหรับนี้ สวยเดิมๆค่ะ เห็นไหมคะ อยู่ในตลับเดิมๆเลยนะคะสำหรับเหรียญนี้ น่าใช้น่าเก็บนะคะ สวยๆเดิมๆ ค่ะสำหรับเหรียญในหลวงเดิมๆนะคะ รอเก้าเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ สองร้อย ค่ะ น่าใช้น่าเก็บนะคะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญเจริญพรหลวงปู่หงสุสานทุ่งมน จังหวัดสุรินทร์ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เนื้อทองแดง เลี่ยมพลาสติกอย่างดี พร้อมใช้ น่าบูชามากเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาชมเหรียญชัดๆกันค่ะ เลี่ยมสวยมากเลยนะคะ น่าใช้น่าเก็บนะคะ สวยๆเดิมๆ เหรียญสวยเลี่ยมสวยน่าใช้ค่ะ ถ้าท่านใดรับไปก็สามารถนำไปขึ้นคอได้เลยนะคะ ค่ะสำหรับเหรียญหลวงปู่หงนะคะ เหรียญสวยๆกับเลี่ยมสวยๆนะคะ น่าใช้น่าเก็บองค์นี้ก็จะอยู่ที่ สี่ร้อย ค่ะ น่าเก็บน่าสะสมนะคะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นไก่ชนพระนเรศวรชนะทุกที่ดีทุกทางไก่เงินไก่ทองหนึ่งคู่ปลุกเสกสามวาระ พระราชวังสนามจันทร์จังหวัดพิษณุโลกปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า หายากสร้างน้อยน่าเก็บน่าสะสมนะคะก็จะมีไก่เงินกับไก่ทองนะคะสองตัวค่ะ เดี๋ยวเรามาชมชัดๆกันค่ะ ค่ะสวยทั้งคู่เลยนะคะสำหรับไก่เงินไก่ทองค่ะ สวยๆแบบนี้ก็น่าเก็บน่าใช้นะคะ เป็นโชคลาภอย่างหนึ่งนะคะสำหรับไก่เงินไก่ทองคู่นี้นะคะ ดีทุกที่ตีชนะทุกที่เลยนะคะ ค่ะสำหรับไก่เงินไก่ทองคู่นี้นะคะก็อยู่ที่ราคาเบาๆสี่ร้อยค่ะน่าเก็บน่าสะสมนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นนางกวักงาแกะหลังจานอักขระยันต์หลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามจังหวัดชัยนาท เนื้องาแกะได้สวยงามมากเกลี้ยมกรอบทองไมคอน มาแต่เดิมน่าเก็บน่าบูชานะคะ แบบนี้ก็เดิมๆค่ะเดี๋ยวเรามาชมชัดๆกันค่ะ แกะสวยนะคะสำหรับงาชิ้นนี้นะคะแกะเป็นรูปนางกวักนะคะด้านหลังก็จะมีจานอักขระค่ะ เก่ามากนะคะน่าเก็บน่าใช้ค่ะ เลี่ยมกรอบทองไมคอนนะคะสำหรับองค์นี้เห็นไหมคะ ค่ะสำหรับนางกวักงาแกะนะคะสวยๆเดิมๆเลี่ยมกรอบทองไมคอนองค์นี้ก็จะอยู่ที่ห้าร้อยค่ะสามารถนำไปขึ้นคอได้เลยนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหล่อพระพุทธหลังยันหล่อโบราณเนื้อทองผสมเก่าไม่ทราบที่สภาพใช้มาบ้างน่าเก็บน่าสะสมนะคะแต่เก่าดูง่ายนะคะสำหรับองค์นี้เดี๋ยวเรามาชมชัดๆกันค่ะ เก่านะคะดูง่ายน่าใช้น่าเก็บนะคะด้านหลังก็จะมียันนะคะ ถ้าท่านใดชอบของเก่าชอบสะสมก็จัดไปเลยนะคะค่ะสำหรับ พระหล่อโบราณนะคะพระพุทธหลังยันองค์นี้ก็จะอยู่ที่ หกร้อยค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะสวยๆเดิมๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระยอดธงเนื้อโลหะไม่ทราบที่เป็นเนื้อทองผสมนะคะต่อโค้ดด้านหลังหมายเลขหนึ่งหนึ่งสองสภาพเดิมๆ เดี๋ยวเรามาชมชัดๆกันค่ะ เป็นเนื้อทองผสมนะคะแต่ไม่ทราบที่ค่ะ น่าเสียดายนะคะถ้าท่านใดทราบที่ก็จัดไปเลยค่ะ ก็จะตอกหมายเลขนะคะหนึ่งหนึ่งสองนะคะ ค่ะจะตอกหมายเลขด้านหลังนะคะ เก่ามากเลยนะคะค่ะสำหรับ พระยอดธงนะคะเนื้อทองผสมเก่าไม่ทราบที่องค์นี้ก็จะอยู่ที่สองร้อยค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะกับราคาเบาๆสองร้อยเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นหนุมานแผงฤทธิ์เนื้อผงปิดทองวัดพระโคะจังหวัดสงขลาปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ปลุกเสกพิธีใหญ่วัดมหาธาตุน่าบูชามากเลยนะคะเดี๋ยวเรามาชมชัดๆกันค่ะ พระสวยนะคะปลุกเสกพิธีใหญ่ค่ะน่าใช้น่าเก็บน่าสะสมนะคะ เห็นไหมคะพระสวยๆเดิมๆ สำหรับหนุมานแผงฤทธิ์นะคะเนื้อผงปิดทององค์นี้ก็จะอยู่ที่สองร้อยค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะกับราคาเบาๆสองร้อยเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระยอดธงคันธราชอสปจังหวัดนครปฐมเนื้อทองผสมปลุกเสกพิธีใหญ่หายากน่าเก็บน่าสะสมค่ะเดี๋ยวเรามาชมชัดๆกันค่ะ หายากนะคะ ด้านหลังก็จะเขียนอสปนะคะนครปฐม ถ้าท่านใดชอบถ้าท่านใดรักนะคะก็จัดไปเลยนะคะหายากค่ะค่ะสำหรับ พระยอดธงคันธราชนะคะเดิมๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่สองร้อยค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะกับราคาเบาๆสองร้อยเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นแหวนพิรอดหัวตะกร้อขัดเดียวหลวงพ่อสายวัดท้องคุ้งจังหวัดอ่างทองเนื้อทองผสมหายาก สภาพใช้มาบ้างวงใหญ่น่าเก็บน่าสะสมนะคะเดี๋ยวเรามาชมชัดๆกันค่ะ ก็สภาพใช้มาบ้างนะคะแต่ก็ยังสวยนะคะสำหรับวงนี้นะคะแหวนสวยนะคะเป็นแหวนขัดเดียวนะคะแหวนพิรอดหรือแหวนตะกร้อนะคะ วงก็ค่อนข้างที่จะใหญ่หน่อยนะคะสำหรับวงนี้แต่สวยนะคะสวยสมบูรณ์ค่ะ ค่ะสำหรับแหวนตะกร้อนะคะสวยๆเดิมๆวงนี้ก็จะอยู่ที่สามร้อยห้าสิบค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะสวยๆเดิมๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญกลมพระพุทธราษฎรศีลห้าวัดราชสโมสรจังหวัดนราธิวาสปลุกเสกห้าพิธีห้าภาคปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ เนื้อทองแดงขัดเงาปลุกเสกดีสภาพสวยน่าเก็บน่าสะสมนะคะเดี๋ยวเรามาชมเหรียญชัดๆกันค่ะเหรียญสวยมากเลยนะคะสวยๆแบบนี้ก็น่าเก็บน่าสะสมค่ะ เก็บไว้ใช้เก็บไว้โชว์ได้หมดนะคะเพราะว่าเหรียญสวยค่ะ วิ่งเลยนะคะสำหรับเหรียญนี้ ค่ะสำหรับเหรียญกรมพระพุทธราษฎรนะคะสวยๆเดิมๆเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่สองร้อยห้าสิบค่ะราคาเบาๆเลยนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระผงรูปเหมือนหลวงพ่อสำราญวัดปากคลองมะขามเฒ่าปี สองพันห้าร้อยสิบแปด ปลุกเสกพิธีใหญ่สภาพสวยน่าบูชามากเลยนะคะเดี๋ยวเรามาชมชัดๆกันค่ะ พระเดิมๆเลยนะคะปีศูนย์แปดถือว่าเก่านะคะสำหรับองค์นี้นะคะ ขึ้นชื่อว่าเป็นของหลวงปู่สุขวัดปากทองมะขามเฒ่านะคะ น่าใช้น่าเก็บทุกรุ่นนะคะน่าใช้มากนะคะสำหรับองค์นี้นะคะปีศูนย์แปดค่ะค่ะสำหรับพระผงรูปเหมือนหลวงพ่อสำราญวัดปากคลองมะขามเฒ่านะคะเดิมๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่สามร้อยค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะกับราคาเบาๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระมเหสวนเนื้อชินจังหวัดสุพรรณบุรีเลี่ยมกรอบทองไมคอนอย่างดีพร้อมใช้สวยงามมากค่ะ เดี๋ยวเรามาชมชัดๆกันค่ะ สวยงามมากเลยนะคะสำหรับองค์นี้นะคะก็จะเป็นพระมเหสวนนะคะเนื้อชินนะคะ เลี่ยมพร้อมใช้นะคะเป็นกรอบทองไมคอนค่ะพระสวยกรอบสวยน่าใช้น่าเก็บค่ะค่ะสำหรับพระมเหสวนนะคะเลี่ยมกรอบทองไมคอนสวยๆเดิมๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่สามร้อยห้าสิบค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระสมเด็จเนื้อผงหลังยันนะหลวงปู่โตวัดประดู่ฉิมพีปี สองพันห้าร้อยสิบสอง หายากดูง่ายสภาพดีมากน่าบูชามากเลยนะคะเดี๋ยวเรามาชมชัดๆกันค่ะ ก็จะหายากนะคะสภาพดีนะคะสำหรับองค์นี้ น่าใช้น่าเก็บนะคะไม่ค่อยจะเจอค่ะ ค่ะสำหรับพระสมเด็จนะคะเนื้อผงหลังยันนะหลวงปู่โตนะคะเดิมๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่สี่ร้อยห้าสิบค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระขุนแผนพายคู่ เนื้อดินหลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่ใส่ตลับสองห่วงอย่างดีพร้อมใช้สภาพสวยน่าเก็บน่าบูชามากเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาชมชัดๆกันค่ะ พระสวยกรอบก็สวยนะคะสวยมากนะคะสวยเดิมค่ะสำหรับชิ้นนี้นะคะน่าใช้น่าเก็บมากๆเลยนะคะใส่ตลับอย่างดีเลยนะคะพร้อมใช้ค่ะสำหรับพระขุนแผนนะคะ พระขุนแผนก็จะเด่นจะดังด้านมหาเสน่ห์นะคะแคล้วคลาดปลอดภัยอยู่ยงคงกระพันนะคะมีไว้สักองค์ติดคอนะคะรับรองนะคะดีงามมากเลยค่ะค่ะสำหรับพระขุนแผนนะคะสวยๆเดิมๆใส่ตลับพร้อมใช้องค์นี้ก็จะอยู่ที่หกร้อยค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะสวยๆเดิมๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระปิดตาเนื้อผงใบลานหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีฝังตะกรุดหนึ่งดอกใต้ฐานสภาพสวยน่าเก็บน่าสะสมนะคะเดี๋ยวเรามาชมชัดๆกันค่ะ สภาพดีสภาพสวยน่าเก็บน่าใช้น่าสะสมค่ะ ฝังตะกรุดใต้ฐานนะคะ ค่ะสำหรับพระปิดตาเนื้อผงใบลานหลวงปู่โต๊ะนะคะวัดประดู่ฉิมพีสวยๆเดิมๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่สามร้อยห้าสิบค่ะน่าเก็บน่าสะสมนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระสมเด็จเนื้อผงพิมพ์ฐานผ้าทิพย์หลวงพ่อทองอยู่วัดใหม่หนองพระองค์จังหวัดสมุทรสาครปี สองพันห้าร้อย สภาพดีมากหายากน่าเก็บน่าบูชามากเลยนะคะเดี๋ยวเรามาชมชัดๆกันค่ะพระสวยนะคะสำหรับองค์นี้ สวยๆแบบนี้ก็น่าเก็บน่าสะสมค่ะที่สำคัญนะคะราคาไม่แรงนะคะ ด้านหลังนะคะ ค่ะสวยมากนะคะค่ะสำหรับพระสมเด็จเนื้อผงพิมพ์ฐานผ้าทิพย์หลวงพ่อทองอยู่องค์นี้ก็จะอยู่ที่สามร้อยค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระสมเด็จไกเซอร์แพรเก้าพันเนื้อผงลายหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองจังหวัดสิงห์บุรีปี สองพันห้า ร้อยสามสิบเก้า ฝังตะกรุดทองนาคเงิน สภาพสวย น่าบูชามากเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาชมองค์พระชัดๆกันค่ะ พระสวยน่าเก็บน่าสะสมนะคะ ขึ้นชื่อว่าหลวงพ่อแพรนะคะ วัตถุมงคลของท่านนะคะ น่าเก็บน่าใช้ทุกรุ่นนะคะ สวยค่ะ สวยมากนะคะ ทุกรุ่นค่ะ ค่ะสำหรับพระสมเด็จหลวงพ่อแพรลายสวยๆเดิมๆ องค์นี้ก็จะอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ ค่ะ น่าใช้น่าเก็บนะคะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นประหลัดขิกจิ้งจกสองหางหลวงพ่อกันวัดอินทาวาส จังหวัดอ่างทอง เนื้อไม้ขนุนสภาพใช้เก่าหายาก น่าเก็บน่าสะสมนะคะ เดี๋ยวเรามาชมชัดๆกันค่ะ ก็จะเป็นประหลัดขิกนะคะ จิ้งจกสองหางนะคะ เก่ามากเลยนะคะ จะเป็นไม้ขนุนนะคะ สวยนะคะ แกะได้สวยนะคะสำหรับประหลัดขิกตัวนี้นะคะ สภาพใช้มาบ้างนะคะ แต่ถือว่าสวยนะคะ ยิ่งใช้ก็ยิ่งสวยนะคะ ยิ่งเก่าก็ยิ่งมันค่ะสำหรับประหลัดขิกนะคะ น่าใช้น่าเก็บนะคะ ค่ะสำหรับประหลัดขิกจิ้งจกสองหางนะคะ สวยๆเดิมๆ องค์นี้ก็จะอยู่ที่ สามร้อยค่ะ น่าใช้น่าเก็บนะคะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นมีดหมอใบเหล็กยาวห้านิ้วหลวงพ่อบุญมี วัดเขาสมอคอน จังหวัดลพบุรี ด้ามไม้ฝักไม้สภาพเดิมหายาก น่าบูชามากเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาชมชัดๆกันค่ะ สภาพสวยนะคะ สวยสมบูรณ์นะคะสำหรับด้ามนี้นะคะ สวยนะคะ ห้านิ้วนะคะ ถือว่ากำลังดีนะคะ ก็จะเป็นด้ามเหล็กนะคะ ใบมีดใบเหล็กค่ะ ค่ะ สมบูรณ์นะคะ สวยค่ะ น่าใช้น่าเก็บสะสมนะคะ น่าใช้จริงๆนะคะสำหรับมีดหลวงพ่อมีนะคะ ค่ะสำหรับมีดหมอนะคะ ใบเหล็กยาวห้านิ้วหลวงพ่อบุญมีวัดเขาสมอคอน สวยๆเดิมๆ ชิ้นนี้ก็จะอยู่ที่ แปดร้อยห้าสิบ ค่ะ น่าใช้น่าเก็บนะคะ กับราคาเบาๆ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ ค่ะ แล้วเราก็มาถึงชิ้นสุดท้ายในวันนี้แล้วนะคะ ชิ้นสุดท้ายในวันนี้ก็จะเป็นพระกล่องพระชุดนะคะ ก็จะเป็นพระผงหลวงปู่ทวดย้อนยุควัดหนองว่านเหลือง จังหวัดฉะเชิงเทรา ปลุกเสกดีพิธีใหญ่กล่องเดิมครบชุด หนึ่งชุดก็จะมีเก้าองค์นะคะ สวยงามน่าเก็บน่าสะสมนะคะ ที่สำคัญราคาไม่แรงนะคะ เดี๋ยวเรามาชมชัดๆกันค่ะ ก็จะมีทั้งหมดนะคะเก้าองค์ด้วยกันนะคะเก้าองค์ก็จะไม่เหมือนกันสักพิมพ์นะคะมีหลายพิมพ์มากเลยนะคะ สวยๆทุกพิมพ์นะคะ สวยมากค่ะ ค่ะด้านหลังก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะจะเหมือนกันทุกองค์ทุกแบบเลยนะคะจะเป็นแบบนี้นะคะสวยสมบูรณ์ทุกองค์นะคะไม่มีชำรุดหรือว่า หักเลยนะคะทุกองค์สวยหมดนะคะ ค่ะหนึ่งชุดก็มีด้วยกันเก้าองค์นะคะเก้าองค์ก็จะเป็นเก้าพิมพ์เลยนะคะค่ะสำหรับพระชุดนะคะหนึ่งกล่องหลวงปู่ทวดมีเก้าองค์ ชุดนี้ก็จะอยู่ที่สี่ร้อยค่ะราคาเบามากเลยนะคะตกองค์ละไม่ถึงร้อยนะคะค่ะแล้วนี่ก็จะเป็นชิ้นสุดท้ายในวันนี้แล้วนะคะถ้าท่านใดชมคลิปแล้วสนใจองค์ไหนอย่าลืมนะคะติดต่อได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ห้า สี่ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ห้า สี่ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องแล้วเราจะไปเปิดกุพระร่วมกันขอบคุณมากค่ะ